สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VihanTaweesak สำหรับคลิปนี้ ผลิตขึ้นเพื่อเป็นการต่อยอดการศึกษาชีวิตมนุษย์ ตามกฎของธรรมชาติ บนเส้นทางของความเป็นจริงและถูกต้อง เพื่อจะปลดเปลื้องความทุกข์สร้างความสุข ซึ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์หรือจิตใจของมนุษย์โดยตรง ในชื่อเรื่องที่ว่า ดี ที่สุดของชีวิต ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกเบื้องหน้า ในตลอดชีวิตของมนุษย์เรานั้น มีสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุดหลายเรื่องด้วยกัน อย่างเช่นว่าการดูแลบุพการีผู้ให้กำเนิดเรามาให้ดีที่สุดยามเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ อบรมเลี้ยงดูบุตรหลาน ให้ดีที่สุดไม่ให้เป็นภาระของสังคม และดูแลตัวเองให้ดีที่สุด อย่าให้เป็นภาระของบุตรหลานจนเกินความพอดี วันเวลาผ่านไป อดีตย้อนกลับมาใหม่ไม่ได้ ต่อแต่นี้ไปอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั้น พวกเราท่านทั้งหลายทุกคนล้วนต้องจากโลกนี้ไปแน่นอน ตอนนั้น หากจะพูดถึงโลกใบนี้ พวกเราล้วนไม่มีความหมายแล้ว จงอยู่กับปัจจุบันนี้ให้มีความสุขทุกเมื่อเถิด พวกเราล้วนต่อสู้ดิ้นรนค้นหาทรัพย์สินเงินทอง มาตลอดเกือบทั้งชีวิต แต่เอาอะไรไปด้วยไม่ได้เลย เรายึดมั่นถือมั่นในตำแหน่งหน้าที่การงานมาทั้งชีวิต ล้วนไม่อาจจะนำติดตัวไปได้เลย นอกจากบุญและบาปความดีและความไม่ดีเท่านั้นที่จะติดตามตัวเราไปได้ ดังนั้น การเกิดมาชาตินี้ ไม่ว่ายากดีมีจนล้วนต้องเดินมาถึงจนถึงจุดสุดท้าย เมื่อจากไปหันกลับมามองตลอดชีวิตของเรา ล้วนเป็นความว่างเปล่าทั้งสิ้น ดังนั้น นับตั้งแต่บัดนี้เราต้องตั้งใจใช้ชีวิต ให้มีความสุขกายสบายใจทุกวัน เจริญรุ่งเรืองเท่าไรชั่วพริบตาเดียว ต่างล้วนจากไปหาประโยชน์ไม่ได้อีกแล้ว จงทำดีต่อทุกๆคน ชีวิตหนึ่งนี้สั้นนัก คนเคยสัญญากันไว้ว่าจะอยู่ร่วมกันตลอดไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป เหลือเป็นเพียงอดีตเท่านั้น บางคนเคยสัญญากันไว้ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เดี๋ยวเดียวกลับกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยกันไปอีกแล้ว บางคนนัดกันไว้ว่าพรุ่งนี้จะได้พบกัน แต่พอตื่นขึ้นมา พบว่าอยู่กันคนละโลกแล้ว ดังนั้น เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่นี้ จงอย่าพลาดโอกาสในการที่จะได้พบปะกับคนที่เรารักและคิดถึง เพื่อนที่เคยร่วมสู้ชีวิตมาด้วยกัน เพื่อนตอนเป็นนักเรียนด้วยกัน หรือเพื่อนร่วมงาน จงรักกันเมื่อยังมีโอกาสอยู่ โอบกอดกันบ้างเมื่อยังทำได้ อย่าปล่อยให้มือที่เคยจูงกันมานั้นหายจากไป ไปเที่ยวเล่นกันบ้าง เมื่อยังสามารถกระทำได้ อยากกินอะไรก็กินไป ดูแลเอาใจใส่คนรอบกาย อยากเป็นคนที่โกรธกันง่าย โดยไม่มีเหตุมีผล ความเข้าใจกันคือความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ชีวิตเต็มไปด้วยข้อสงสัย อย่าระแวงและละเลยกันกับคนที่คุณรัก ไม่มีคนที่โง่ที่สุด มีแต่คนที่แกล้งโง่เพื่อคุณ ให้อภัยคุณได้ เพราะไม่ต้องการเสียคุณไปนั่นเอง ความซื่อสัตย์จึงอยู่ด้วยกันยาวนาน รู้จักทนุถนอมจึงสมควรที่จะได้รับ เมื่อได้ประโยชน์จงอย่าลืมที่จะเปิดโอกาสให้ผู้อื่น เมื่อมีเหตุผลอย่าลืมที่จะให้อภัยกัน เมื่อตัวคุณเก่งกว่าคนอื่น จงอย่าหัวเราะเยาะเย้ยคนอื่น เก่งเกินไปก็มีแต่คนรังเกียจ จู้จี้จุกจิกเกินไปก็มีแต่คนรำคาญ ถ้าเย่อหยิ่งเกินไปมีแต่คนจะหลีกหนีเรา เราเกิดมาในโลกใบนี้ล้วนแต่ว่างเปล่า ทำไมจึงต้องหมกมุ่นกับทุกสิ่งทุกเรื่อง ไม่อาจจะปล่อยวางได้ พูดมากไปทำร้ายคนอื่น เครียดแค้นเกินไปก็ทำร้ายจิตใจ ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ทำร้ายจิตใจ นั่นคือการปล่อยวาง ชั่วชีวิตนี้ ขอเพียงรู้จักปล่อยวางบ้าง เป็นตัวของตัวเองบ้าง ไม่ทำเรื่องละอายใจ ในโลกนี้ล้วนมีเหตุขัดแย้งมากมาย อย่าเอาชนะกันเลย สูญเสียศรัทธาผู้คนเปล่าๆ ผลประโยชน์บนโลกใบนี้มีมากมายเช่นกัน พอเพียงก็พอแล้ว อย่าเห็นผลประโยชน์ที่มีค่ามากกว่าความเป็นมนุษยสัมพันธ์ ใจเป็นสุข วันเวลาที่ผ่อนคลาย เป็นตัวของตนเอง ชีวิตนี้จึงมีค่า คิดมากไปทำให้กังวล ใส่ใจมากเกินไป ความคิดก็จะถูกครอบงำ มุ่งหวังมากเกินไป ก็จะเป็นความทุกข์ จงดูแลทนุถนอมคนที่เรารักและคนที่รักเรา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกหรือไม่ในภพชาติต่อไป รู้จักหาความสุขกับปัจจุบัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไรเราจะไป เรียนรู้ที่จะมีความสุขในทุกๆวันให้ได้ ขอมอบสิ่งต่างๆเหล่านี้แด่คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานพวกพ้องพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงทุกคน สาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย เชื่อได้ว่าท่านทั้งหลายนั้นได้สัมผัสกับความจริงแห่งชีวิตด้วยตัวตนเอง จงทำชีวิตนี้ของเราเองให้ดีที่สุด เพื่อเป็นเสบียงบุญ ถ้ามีเสบียงบุญมากการดำเนินชีวิตก็จะสะดวกสบายไม่ต้องวิตกกังวลในการแสวงหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงชีพ บุญกุศลที่เราได้ทำดีไว้แล้วนั้น จะเป็นเสบียงใหญ่ให้เราสร้างบารมีอย่างมีความสุขต่อไป ดังนั้น บุญจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสุขและความสำเร็จทุกอย่าง เมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ จงสร้างสมบุญบารมีให้เต็มที่ อย่าให้ขาดแม้แต่วินาทีเดียว ทั้งการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำไปพร้อมๆกันนั้น เพื่อบุญบารมีของเราจะได้เพิ่มพูนขึ้นทุกวันทุกคืน อริยทรัพย์และโภคทรัพย์สมบัติจะได้บังเกิดขึ้น เพื่อไว้ใช้สร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ดีมีสิริมงคลทั้งหลาย จะได้บังเกิดขึ้นรวมทั้งการบรรลุมรรคผลนิพพาน ต้องอาศัยอานุภาพแห่งบุญทั้งสิ้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่ไม่มีบุญ จะเป็นผู้มีศิลปะหรือไม่มีก็ตาม ย่อมขวนขวายรวบรวมทรัพย์ไว้เป็นอันมาก ผู้มีบุญเท่านั้น ย่อมใช้สอยทรัพย์สมบัติเหล่านั้น โภคะเป็นอันมากที่เกิดขึ้นมา ย่อมล่วงเลยสัตว์ผู้ไม่มีบุญ ส่วนผู้สั่งสมบุญไว้อย่างดีแล้ว รัตนะทั้งหลายก็บังเกิดขึ้น แม้ในที่ไม่ใช่บ่อเกิด ผู้ที่สั่งสมบุญเป็นประจำ จะไม่มีวันตกต่ำ มีแต่จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตัวอย่างเช่นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ท่านเป็นมหาเศรษฐีใจบุญที่ใช้เงินปูเรียงจนเต็มพื้นที่สวนเจ้าเชษ เพื่อจะเอาสวนนั้นมาสร้างเป็นวัดถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ สถานที่แห่งนั้นได้ชื่อว่าเชตวันมหาวิหาร ซึ่งมีชื่อตามเจ้าของที่ดินเดิม ตลอดชีวิตของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ไม่มีวันใดที่ว่างเว้นจากการสร้างความดี ตื่นขึ้นมาตอนเช้าได้ทำบุญตักบาตร บางทีท่านก็เดินไปวัดเชตวัน นำข้าวยาคูไปถวายพระภิกษุสามเณร ตอนเย็นก็เข้าไปฟังธรรมะ พร้อมนำน้ำปานะไปถวายพระภิกษุสามเณร สองมือของท่านจะมีของถวายทานติดมือไปทุกวันทุกครั้งไม่เคยเข้าวัดมือเปล่าเลย สั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาด แม้บางช่วงท่านจะประสบกับปัญหาเศรษฐกิจเงินทองไม่คล่องตัว ถวายทานได้แค่น้ำผักดองกับข้าวปลายเกวียน แต่ท่านก็ยังคงทำบุญไม่หยุด ทำไปตามกำลังในขณะนั้น ถึงแม้เงินทองของท่านจะลดลงแต่ศรัทธาในใจท่านนั้นไม่เคยลดลง แม้มีทรัพย์น้อยแต่มากด้วยศรัทธา ตั้งมั่นเป็นอจลศรัทธา คือศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวเลยทีเดียว สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้บุญจากการให้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ